แปดเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมงานช่างไฟฟ้า ทีมงานช่างสำราญเจียมเกาะ ได้มา ได้มาทำไฟ ต่อเสาไฟ ให้แก่วัดหนองฟานเพราะว่าเสาเก่าก็เป็นเสาตั้งแต่ศาลาตั้งแต่สมัยอาจารย์จันทร์ เสาไฟก็ผุแล้วอันนี้ก็เปลี่ยนเสาใหม่ เอาเสาใหม่มาลงก็ต้องย้ายสายไฟ ย้ายสายไฟให้มันตึง เพื่อกันลมกันแรงอะไรต่างๆมากับฝนกับลม วันนี้ทีมงานช่างสำราญเจียมเกาะมาจากคนวันนี้มีใครมานา มีช่างสำราญและช่างใครนะ
ลงสั่งสมสั่ง
ช่างลงช่างสม
เบียร์
ช่างเบียร์ แค่นี้ใช่ไหม เออ อันนี้ก็ วันนี้เสร็จไหมวันนี้ เสร็จอยู่เนาะ บายบายก็เปิดใช้ได้แล้วใช่ไหม อ่าสาธุสาธุโมทนา